สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราได้รับทราบข่าวน้องยูกิลงจากเสียงวิหค จริงหรือว่าแค่ข่าวลือ อันนี้ก็ต้องติดตามต่อไปนะคะ น้องยูกิเพ็ญผกา หรือชื่ออีหลีว่าน้องคลังพลอยไวยพัฒน์ น้องเกิด ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบ ปีนี้น้องก็สิได้ สิบหก ปีพอดี น้องเป็นลูกครึ่งไทยญี่ปุ่น พื้นเพเนี่ยเป็นคนจังหวัดชัยภูมิ น้องอายุ แปด เก้า ขวบ น้องได้ประกวดรายการไมค์ทองคำเด็ก ตอนนั้นน่ะ น้องร้องเพลงเมียเก่า ครูสลาถามน้องว่ารู้จักบ่เมียเก่าคือหยัง น้องตอบว่าบ่รู้จักจ้า แล้วก็ตอนที่น้องไปอัดรายการซุปเปอร์เทน ตอนนั้นเขาถามน้องว่า น้องอยากเป็นหยัง น้องตอบว่าน้องอยากเป็นนางเอกหมอลำ อยากเป็นหมอลำซิ่ง ไอดอลของน้องก็มีแม่บัวผันทางโส แพรวพราวแสงทอง แล้วก็วัชราภรณ์สมสุข คิดเบิ่งพี่น้อง เด็กน้อยๆอายุ แปดเก้า ขวบ ยังรู้จักว่าอยากเป็นหมอลำซิ่ง มีความใฝ่ฝัน น้องมุ่งมั่นและก็เดินตามฝัน มีพ่อกับแม่คอยประคอง ฝึกสอน พาไปประกวดหม้องนั้นหม้องนี้ จนมื้อหนึ่ง ความฝันของน้องที่อยากได้เป็นนางเอกหมอลำก็ได้เป็นความจริง ตอนน้องมาอยู่เสียงวิหค ตอนนั้นอยู่ชื่อนามวิหคเนาะค่ะ น้องอายุแค่ สิบสาม ปี ถือว่าเป็นนางเอกหมอลำที่อายุน้อยที่สุดในประเทศไทยเลยก็ว่าได้ จากมื้อนั้นจนว่าฮอดมื้อนี้ น้องอยู่เสียงวิหคมาเป็นนางเอกหมอลำทั้งหมด สี่ ปี สี่ ปีนี้น้องได้มีพัฒนาการที่โดดเด่นมาก นั่นคือเสียงของน้อง เสียงของน้องนี่คันเกิดว่าเฮาบ่ได้เห็นหน้าน้อง ได้ยินแต่เสียงน้องเนี่ยสิคิดว่าเป็นหมอลำใหญ่ คำว่าหมอลำใหญ่ในที่นี้คือหมอลำที่เป็นผู้สาวใหญ่ เสียงใหญ่ เสียงโค เสียงมีกังวาน คือเป็นผู้มีความชำนาญช่ำชองทางการลำมาเป็นบ่ต่ำกว่าสิบปีพู้นเดะ คันเราได้ยินแต่เสียงน้อง แต่พอมาเปิดหน้าเบิ่ง น้องอายุ สิบสาม ปี สิบสี่ สิบห้า ปีนี้กำลังสิเข้าสิบหก ซึ่งเสียงน้องนี่มันเกินโต แล้วอีกอย่างหนึ่งน้องอะ เคยให้สัมภาษณ์ในรายการซุปเปอร์เทนว่า อ้าว ยูกิตอนนั้นโตจ้ำม่ำ ตอนนี้ยูกิคือจ่อยลง น้องบอกว่าช่วงโควิดน้องไปลดความอ้วนญ้อนว่าน้องสิได้เป็นนางเอกหมอลำแล้วก็อยากสวยอยากงาม ซึ่งน้องก็สวยงามอีหลี คือเป็นคนที่ดูรูปร่างเพรียวระหง เวลาแต่งโตขึ้นนี่มีออร่าจับคัก เว้าง่ายง่ายก็คือโครงหน้าของน้องอะ แต่งจั่งใดก็งาม แต่งจั่งใดก็ขึ้น แล้วอีกอย่างหนึ่งต้องชื่นชม costume ของทีมเสียงวิหคนะคะ costume ของเสียงวิหคนี่ หน้า ชุด ผม ทั้งชุดของน้องยูกิและก็ของนก พงศกรนี่ ทุกครั้งที่น้องไลฟ์สดหรือขึ้นเวทีนะคะ ชุดน้องนี่งามคัก ยอมรับเลยว่าชุดนี่ทันสมัย สวยงามแล้วก็โดดเด่น คือยิ่งยืนคู่กับนก พงศกรนี่คือ คือว่าง่ายง่ายคือมีความเหมาะสม คือเป็นวัยรุ่นทั้งคู่ แยกบ่ออกนะคะ เนื่องจากว่านกกับยูกินี่มีความอายุห่างกันพอประมาณ แต่พอมายืนคู่กันแล้ว การแต่งองค์ทรงเครื่องขึ้นทำให้น้องทั้งสองคนดูเหมาะเจาะสมกับเป็นคู่จิ้น NY นะคะ คู่จิ้นนกยูกิ ที่สร้างฐานแฟนคลับมาได้บ่น้อย ช่วงโควิดอะ เป็นช่วงเขาเอิ้นว่าช่วงกอบโกยของเสียงวิหคเลยก็ว่าได้ เพราะว่ากอบโกยในที่นี้คือกอบโกยฐานเสียงของแฟนคลับในหลากหลาย อ่า กลุ่มนะคะ ตั้งแต่วัยรุ่นจนว่าฮอด เอ่อ ระดับผู้มีอายุสูงวัยก็คือเบิ่งไลฟ์ทุกอาทิตย์ของน้อง จนว่าถือว่าเป็นแฟนคลับเหนียวแน่น ติดตามน้องมาตลอด พอมาฮอดมื้อนี้ อยู่อยู่อันนี้ก็บ่อยากเชื่อนะคะว่าน้องยูกิลงอีหลีติ เห็น เห็นจากใน YouTube เริ่มมีคนมาเว้า เริ่มมีข่าวจากหลายๆคนอ้างอิงจากว่าน้องได้โพสต์เพจ เฟซบุ๊กว่าสิเก็บไว้ในความทรงจำในฐานะนางเอกของเสียงวิหคก็เลย เอ๊ะ น้องสิลงอีหลีบ่ อันนี้เราก็ต้องรอการแถลงข่าวในเร็วๆนี้นะคะว่าสุดท้ายแล้วน้องลงอีหลีบ่ ก็ต้องรอฟังความชัดเจนจากน้องอีกเทื่อหนึ่งนะคะ เพื่อความชัวร์ อีกอย่างหนึ่งเราก็อยากรู้นำว่าความรู้สึกของนก พงศกรนี่ คิดถึงเราเป็นเจ้าของคณะเนาะ อยู่อยู่นางเอกลง จากเวทีเรากลางฤดูกาลน่ะ คิด คิดเห็นใจทั้งสองฝ่ายนะค่ะ อย่างน้องยูกิก็อาจสิมีความอึดอัดในบางส่วนในการทำงาน แต่ในฐานะเจ้าของคณะคือน้องนก พงศกรนี่ น้องก็คงสิ โอ้ ไปบ่ถูกคือกันเนาะค่ะว่าสิหานางเอกไสมาเสียบแทนน้องยูกิ ในเวลานี้ เดี๋ยวนี้ ตอนนี้ แล้วหาคนที่มีศักยภาพได้เท่าน้องยูกินี่ ยากคือกันเดะค่ะ อีกอย่างหนึ่งเราติดภาพนกยูกิ เราติดภาพ NY มาแล้วน่ะ เราก็เลยงงว่าคันเกิดว่าบ่แม่นนกยูกินี่ มันสิเป็นจั่งใด เราก็คิดภาพบ่ออกคือกันเดะเนาะพี่น้อง เพราะว่าเรารักน้องทั้งสองคน แล้วก็รู้สึกติดตามน้องมานี่โดนแล้วอะ คือช่วงโควิดนี่เป็นช่วง เป็นช่วงของน้องทั้งสองคนเลยก็ว่าได้ เพราะออกไลฟ์ครั้งใด เอฟ ซี ก็ตามติดตลอด คือก็คิดบ่ออกคือกันว่า นกบ่มียูกิ ยูกิบ่มีนก มันสิเป็นจั่งใด เราก็ต้องติดตามตอนต่อไปเนาะค่ะว่าตำนานคู่จิ้น NY นี่ มันสิจบลงจั่งใด หรือมันสิมีการเริ่มต้นบทใหม่จั่งใด ก็ต้องติดตามกันต่อไป นี่ล่ะค่ะ การสร้างคณะหมอลำนี่มันบ่แม่นเรื่องง่ายเนาะพี่น้อง เราเห็นจากเพิ่นมีคณะใหญ่ใหญ่อย่างระเบียบวาทะศิลป์ ประถมบันเทิงศิลป์ รัตนศิลป์ คณะเก่าแก่ที่เพิ่นสร้างมาเป็นห้าสิบหกสิบปีนี่ สั่วเพิ่นสิมีมื้อนี้เนาะ อย่างน้องนกนี่ก็เจอสถานการณ์ตั้งแต่ตั้งคณะมานี่ โอ้ย หนักคัก แล้วมาเจอสถานการณ์ช่วงนี้อีก เห็นใจน้องเนาะ เห็นใจทุกอย่างและเห็นใจทุกฝ่าย เข้าใจเหตุผลทุกคน ทุกคนต่างมีเหตุและผลเนาะ ความสัมพันธ์ ความผูกพันของน้องทั้งสองคนนี่ก็มีมาสี่ปีนี่มันบ่แม่นน้อยน้อยเนาะ อีกอย่างหนึ่งต่างคนต่างได้พัฒนาการได้เติบโตมานำกัน ได้ เขาเอิ้นว่าได้สร้างตำนานบทใหม่ให้กับวงการหมอลำไทยเลยก็ได้ เพราะว่าน้องเหมาะกันอีหลี น้องแสดงอิหยังมันก็คือเนาะ แต่พอฮอดมื้อที่น้องบ่ได้ไปต่อนี่ โอ๊ย คันแม่นคณะอื่นตอนนี้ รู้ว่าน้องยูกิลงอีหลีนี่คือสิโทรศัพท์น้องยูกินี่สายไหม้เดะเนาะพี่น้องเนาะ คือสิติดต่อมาทั้งหน้าไมค์หลังไมค์ว่าซั้น ผู้ใดก็อยากให้น้องไปอยู่นำเนาะ บ่ว่าโตว่าเพิ่น คันเราเป็นเจ้าของคณะหมอลำเราก็อยากให้น้องไปอยู่นำเราเดะ เด็กน้อยอายุสิบหกปีมีความสามารถเกินโต ถือว่าเป็นสาวน้อยมหัศจรรย์ของวงการหมอลำเนาะค่ะพี่น้อง หายากอีหลี น้องนี่เสียงเกินโต ฟังเสียงนี่โอ๊ย บ่คิดว่าเป็นเด็กน้อยอายุสิบหกปีเนาะ เห็นน้องพัฒนาการมาตั้งแต่สิบสาม จนซุมื้อนี้น้องเป็นสาวน้อยแล้ว แต่ว่าความสามารถนี่หลายคักเกินโตอีหลี แต่จั่งใดก็ตามก็อยากให้น้องได้ประสบความสำเร็จ ในเส้นทางความฝันของตัวเองที่ฝันมาแต่น้อยจนฮอดมื้อนี้ ก็ขอให้น้องอยู่ไสก็ขอให้เจริญรุ่งเรือง ไปอยู่ไสก็สิติดตามน้องตลอดไปจ้า